สวัสดีค่ะ ช่อค่ะ ยังไม่จบนะคะ ทุกคนยังไม่จบ ฉันยังไม่จบกับครีม อันยอง อันยอง <laughs> นี่นะคะ ครีมอันยองที่เพื่อนชอบไม่รับนะทุกคน มันก็จะเป็นทั้งหมดอ่ะสามเซตนะคะ นี่ จริงๆอ่ะ ตัวนี้มันมีกล่องนะ แต่ด้วยความที่เพื่อนช่อนะรับหิ้วนะคะ ก็เลยเอา ก็เลยเอากล่องออกนะคะ กล่องมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน อืม จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้เป็นตัวครีมนะคะ ได้มาแค่กล่องเพราะว่าประหยัดพื้นที่ในการหิ้วมาจากประเทศไทยนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นเซรุ่มนะคะ เซรั่ม <laughs> เขาเขียนว่าเซรุ่มเนาะ เราก็อ่านเซรุ่มตาม เซรุ่มไหมเนี่ยค่ะ อ่ะ ตัวนี้เป็นเซรั่มนะคะ <coughs> กี่กรัมอ่ะ สามร้อยมิลลิลิตรนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้กี่กรัมก็ไม่รู้อะค่ะ กี่มิลลิลิตรก็ไม่รู้อะค่ะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็สบู่ นี่นะคะ สบู่ของเพื่อนก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ หอมหอมชอบชอบไปชอบไปใช้แล้วนะคะ หอมมาก ทั้งหมดก็ไม่ได้รับนะคะ เพราะว่าบอกว่าแพงนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบโคนได้ครีมกระปุกหนึ่ง ได้เซรั่ม ได้เซรั่มหลอดหนึ่ง แล้วก็ได้สบู่อีกก้อนหนึ่งนะคะ อันนี้คือเซตหนึ่งนะคะ นางบอกว่าแพงมาก ฉันไม่เอาหรอก แพงมาก ฉันจะไป ฉันจะ ไปหาทางอินเทอร์เน็ตแล้วใช้เองนะคะ นี่ชอบไปดูมาแล้วนะคะทุกคน ชอบไปชอบไปดูมาแล้วนะคะ ของอันยองนะคะ ครีมอันยองนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ อยู่ที่ห้าร้อย หกสิบหกโครนนะคะ ห้าร้อยหกสิบหกโครน รวมรวมค่าส่งนะคะ ทุกคน เป็นครีมตัวเดียวกัน กล่องของน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่เพื่อนช่อน่ะแกะกล่องออก เพราะว่าอยากให้มีพื้นที่ในการ รับหิ้วในการหิ้วมาจากประเทศไทยนะคะ ก็ จะเหลือแบบนี้เหมือนกันค่ะทุกคน ตัวเดียวกันนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ห้าร้อยหกสิบหกโครนนะคะ เฉพาะ ตัวนี้นะ ห้าร้อยหกสิบหกโครน ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แล้วก็ ตัวนี้ตัวเซรุ่มนะคะ ตัวเซรุ่มตัวนี้นะคะทุกคน เซรั่ม <laughs> ตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ แค่ตัวเดียวนะทุกคน ห้าร้อยหนึ่งโครน ห้าร้อยหนึ่งโครน รวมราคาส่งนะคะ ถ้าคุณสั่งที่ประเทศ เอ่อ ถ้าคุณสั่งที่ ถ้าคุณสั่งในอินเทอร์เน็ตนะคะ ห้าร้อยหนึ่งโครน อันนี้คือราคารวมส่งแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ ตัวเดียวกันค่ะ ตัวเดียวกัน ซึ่งช่อเองก็ถามว่า เพื่อนอะมีมีสิทธิ์ตัดสินใจไหมมีค่ะทุกคนมีเพื่อนไม่ผิดนะคะ แต่ว่าที่ผิดคือเราอะ confirm เขาแล้วไอเราอะถามเขาแล้วว่าจะเอาจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราจะสั่งกับเพื่อนนะคะ แล้วก่อนที่จะสั่งไอก่อนที่เขาจะสั่งของน่ะเขาก็เคยได้จับเคยได้ดมนะคะเขายังบอกเลยลูกตะก๊อตนะคะ คือหอมมากอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เขายังแบบว่าขอเพื่อนอีกคนนึงเปิดดูเลยที่เขาเอาไปนะคะ แล้วยังมาบอกว่าสินค้าเล็กเนี่ยคืออะไร ผ่านไปผ่านไปแค่สองเดือนนี้เธอจะบอกว่าสินค้า บริษัทปรับสินค้าเล็กลงเดี๋ยวฉันก็งงมากนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ บอกตัวเองว่าไม่เป็นไรทั้งหมดทั้งหมดทั้งเซตนี้เลยก็คือช่อจะใช้นะคะ เพราะว่า ในเมื่อเขาไม่เอาแล้ว แล้วอย่างก็คือเราจ่ายตังค์ให้เพื่อนไปแล้ว เราก็คิดว่า ขนาดเบียร์น่ะคืนนึงอ่ะบางทีฉันยังกินหมดเป็นหมื่นโครนเลยทำไมฉันจะจ่ายแค่ สองพัน กว่าโครนเพื่อที่จะเอาครีมมาใช้ให้หน้าตัวเองสวยทำไมฉันจะทำไม่ได้ <laughs> แต่มันก็มีความแต่มันก็เสียความรู้สึกสำหรับตัวช่อเองนะคะช่อก็เสียความรู้สึก เพราะว่าเราเราไม่ได้บอกเราไม่ได้บังคับว่าเออเธอต้องซื้อนู่นนี่นั่นนะ แต่เขาอยากจะได้เองนะคะ พอพอของมาจริง ๆปุ๊บ พอของมาจริง ๆ ปุ๊บ มีการบอกว่า สินค้าเล็ก ของไอเดี๋ยวจะสั่งเองนะคะ โอเคไม่เป็นไร ก็ลองให้เพื่อนไปสั่งเองดูละกันนะคะว่ามันจะได้ราคานี้หรือเปล่านะคะ นางก็ส่งมาให้ช่อดูนั่นแหละเพื่อนช่อนะคะเขาก็บอกว่าอุ้ยทำไมในเนี้ยแพงจังเลย ในเนี้ยแพงจังเลยห้าร้อยหกสิบหกโครนได้สองอัน ช่อก็เลยบอกว่าเอ้าเธอก็อย่าคิดอย่างนั้นสิมานี่มันรวมค่าส่งด้วยนะห้าร้อยหกสิบหกโครนนะเธอก็หารสองไป หารสองนะคะ กระปุกละสองร้อยแปดสิบสาม กระปุกละสองร้อยแปดสิบสามโครนนะคะ ไม่ใช่บาทนะ โครนนะคะ แล้ว ของเพื่อนช่อถ้าเกิดว่าหมดนะคะ ถ้าเกิดว่าหมด ถ้าแบบว่าโอเคเราตอนแรกอะคุณซื้อไปเซตนี้ใช่ไหม แล้วทีนี้มันหมด ต่อหนึ่งชิ้นนะคะ นางขายอยู่แค่หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยหกสิบห้าหรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าโครนต่อชิ้นแค่นั้นเองค่ะทุกคน ช่อก็แบบโอเคไม่เป็นไรทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีการ ได้ลองเรียนได้ลองเรียนรู้กับตัวเองก่อนนะคะช่อก็แบบโอเคไม่เป็นไรเธอก็ บ่เป็นหยังไปซื้อไปซื้อไปซื้อไปสั่งก่อนไป ไม่ว่านะคะไม่ว่า ช่อก็คิดว่าโอ้ไม่เป็นไรเขายังไม่อยากสวยตอนนี้ก็รอรอให้เขาสั่งจากอินเทอร์เน็ตมาก่อน <laughs> ฉันก็เอาไว้ใช้เองจ้า ยังไม่จบนะยังไม่จบยังแบบว่าอยากให้ให้ทุกคนเห็นว่าเออถ้าเกิดว่าราคาสมาชิกนะคะที่ที่เราเป็นสมาชิกอ่ะมันจะได้อีกราคานึงแต่ถ้าเป็นราคาที่แบบว่าสั่งจากอินเทอร์เน็ตเลยมันเขาเขาต้องบวกค่า วี เอ ที ค่าอินเทอร์เน็ตไอ้ค่า วี เอ ที ไอ้ค่าภาษีไหมเขาเรียกค่า วี เอ ที ใช่ไหมคะค่า วี เอ ที แล้วก็ค่าบริการนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน Up to you จ้ะ <laughs> งอนงอนเพื่อน แฟนก็บอกเออไม่เป็นไรเธอก็เอาไว้สวยนั่นแหละค่ะเราก็เอาไว้สวยค่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะทุกคนเลิกงานมาแล้วก็ยังจะมาบ่นนะคะ ขอแฟนบอกว่าขอบ่นสักสิบนาที <laughs> แล้วก็จะไปทำกับข้าวแล้วค่ะไปแล้ว